เอาละครับมื้อนี้มาบุญข้าวสากครับแจกข้าวน้อยหาพ่อหาแม่บรรพบุรุษของเฮาครับ ครับ บรรยากาศรอบๆวัดนาทมใต้ครับ นาทมใต้อำเภอตาลสุมจังหวัดอุบลราชธานีเอ้าใส่เสื้อหลายๆอันเป็นผู้ใดเนาะบัดนี้คือจังผู้นั้นเอ้าแก้วแม่นบ่ครับเอ้ามาจากไหนมื้อนี้เออมาจากไหนมาแจกข้าวน้อย
มาแจกยายหัวข้าวน้อยครับมื้อนี้เป็นบุญข้าวสากวันที่
ครับ
ยี่สิบเอ็ด
เดือนเก้า
กันยายนครับผม
อืมสองห้า
พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่แล้วครับเนาะ
ครับครับครับ
มื้อนี้ก็เป็นมื้อแจกข้าวสากครับเนาะให้
ครับ
ญาติพี่น้องผู้เพิ่นล่วงลับไปแล้วเพิ่นสิมารับเอาในมื้อนี้เป็นมื้อสุดท้ายครับแต่
ครับ อืม
ช่วงก่อนนั้นเป็นบุญเขาประดับดินเนาะครับเนาะยายกลางคืนมื้อนี้ยายกลางเว็น
ครับครับ ครับครับครับ
ครับผมนี่ครับ
ครับ
มานี่เพิ่นก็ได้แจกมื้อนี้ไอ้มื้อนี้วันอาทิตย์ไต่ครับมื้อคืนคือคืนพอสมควรครับโอ้ไปงานใดก็มีโอ้สนั่นครับปันบุญครับ
อ๋อ บ่ อืมโอ้โอเคไป้ไป
โอ วันบุญศีลกินทานนะครับ
พาเพิ่นเข้าไปเบิ่งทางในเรา
ครับผมไปเบิ่งข้างในเนาะครับเนาะ
ครับครับไปบรรยากาศ
พี่น้องผมไปก็ต้องทยอยมาครับ
ครับครับครับ เชิญชวนมาเฮ็ดบุญบ้านเราแหน่
เออครับผมไปไอ้ศาลากับบ่ทันแล้วเด้อครับเด้อเพิ่นกำลังอยากได้ปัจจัยเล็กๆน้อยๆผู้เล็กผู้น้อยมารวมกันก็เป็นหลายขึ้นเองเนาะครับเนาะมาสร้างมาบูรณะขึ้นมาใหม่
ครับครับอืม ครับครับครับ ครับ ครับครับ ครับครับ
เออม่วนที่เพพังไปแล้วหรือม่วนที่สร้างใหม่เนาะครับเนาะครับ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 ผม
อืม อืมโอเค ไป
เป็นไปที่พี่น้องกำลังทยอยทยอยมานะครับเนาะ
ครับ ครับอืมครับครับ
อะไรไง
บรรยากาศร่มรื่นครับอืม
โอ้
อ้ออ้อผู้ใดครับรายงานตัวหน่อยครับนี่
ครับอันผมพ่อต้นนะครับเด้อบ้านนาทมใต้มาแจกห่อขาวน้อยน้ำเพิ่นละ
ขอต้นนะครับครับ นาทมใต้เนาะ ครับครับครับโอเคครับเฮ้อบักนี่คือหล่อแท้วะอืมพาชมบรรยากาศครับ
นี่เป็นบุญข้าวสาก มันเต่าเหี่ยวพอลงเกิด
จ้ะแล้วตามแก้วเมืองตาลไปครับ อธิบายให้เพิ่นฟังแหน่บรรยากาศเอ่อวัดเราต้องการความช่วยเหลือจั่งใดผู้มีสายศรัทธาในพุทธศาสนา แก้ว
ออกมาพี่วะ
ขึ้นข้างบนก่อนนะ
คือทั้งมายังไง
เออขึ้นจักคราว
อ๋อ
นี่นะครับ ค่อยค่อยสร้างมานะครับบ้านน้อยๆ
พ่อ
<laughs>
โอ้ยครับ
ครับผม ไป
เอาหมองนั่งชื่อนั่ง ย่างดีๆย่างมันๆเด้อ
ขึ้นไปเบิ่งจักคราว แม่นๆอืมครับครับ
บ่ได้เลย หมื่นเท่าได
<laughs> มื้อนี้วันหยังก็วันพระ
วันนี้วันพระวันพระใหญ่ครับขึ้นสิบห้าค่ำเนาะครับเนาะ
วันพระครับครับ ครับครับอืม
มีโอกาสมาเฮ็ดบุญนะครับมา อ่า นี่นะครับศาลาบ้านนาท่วมใต้ที่เพิ่นกำลังสิสร้าง
อ๋ออ๋อ
ต่อไปเรื่อยๆนะครับเนาะ
ตอนนี้อยู่อยู่จักกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
โอ้นี่เปิดกำหนดบ่ได้ครับเปอร์เซ็นต์กำหนดบ่ได้เพราะว่าหยังเพราะว่ามันต้องเฮ็ดไปเรื่อยๆแล้วครับเนาะจักขาดหยังแหน่ครับ
อืม ครับครับอยู่เรื่อยๆจนกว่าสิสมบูรณ์แบบ
แม่นอยู่ครับ นี่ครับ
อืม
ยังขาดปัจจัยหลายอย่างเนาะครับเนาะ
ครับครับครับ
พี่น้องมีใจ
ครับ
จิตศรัทธามีทุนแหน่เล็กน้อยก็มาบริจาคเพิ่นนั่นเปิดบริจาคอยู่ครับ
มีหยังก็ เข้ามา ครับครับ
ทำ ครับ
ผู้มีจิตใจศรัทธาในพุทธศาสนาเนาะ
ครับผม
อืม
อยากบำรุง
ครั้งหนึ่งในชีวิตเนาะเออได้เฮ็ดได้หยังก็
ครับผมอยาก จะบำรุงพระพุทธศาสนาอีกต่อไปก็
อืม
เชิญได้แล้วครับเนาะ
ครับครับ
ครับ
ไปเดี๋ยวพาเพิ่นลงทางพู้น
ลงลงลงไป
เบิ่งบรรยากาศ
บรรยากาศการนี่มาแจกห่อข้าวน้อยนี่
โอ้ คันผู้เพิ่นมาช่วยเราเนาะคือสิโอเคเนาะ
ญาติพี่น้อง โอ้ยผมมี
อืม
เงินมีคำไอ้เว้าเรื่องวัดเรื่องว่านี่เฮ็ดผู้เดียวบ่ได้นะครับต้องเฮ็ดได้หลายคนซอยกันหลายคนหลายฝ่ายเนาะครับเนาะเออ
อืม อืมแม่นๆแม่นๆแม่นครับ ครับ
ผู้เล็กผู้น้อยผู้สิบบาทยี่สิบบาทเนาะครับเนาะ
ครับครับครับ
ซอยกันไป
ครับ
บุญในกุศลกันไป
ครับ
ครับผม
เอ๊ะ แก้วเมืองตาลน่ะแฟนๆถามหาว่าหายไปไสจากคลิปนี่
ครับผม โอ้ผมก็ ช่วงนี้ก็ทั้งยากคือกันครับเหตุการณ์เหตุงานเนาะครับเนาะ
อืม ครับครับ
ครับผม
ทำมาหากินเนาะคนเราเนาะเออ
ทำมาหากินเลี้ยงปากเลี้ยงท้องครับ
ครับครับ
อันบ่เฮ็ดก็บ่มีน้ำมีข้าวหยอดข้อหอยครับผม ครับผม
<laughs> ต้องหยอดเลยบ่ครับ
ครับผม
โอ้
บ่ได้นะครับว่า
อืมบ่แม่นเมาค้างหยอด <laughs>
บ่เฮ็ดนี่ มื้อใดมื้อใดมื้อใดบ่เฮ็ดก็มื้อนั้นล่ะ ค่อนข้างที่อดแน่ครับ
โอเคครับ ระวังเด้อแก้วเด้อเออครับครับ
หมื่นครับหมื่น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 ครับ
อืม
หมื่นอันนี้บ่คือหมื่นเงินนะครับ
<laughs>
มันลื่นครับ
ครับบรรยากาศร่มรื่นครับเออ เป็นธรรมชาติ ไป โอ้ยคันคลิปนี้ออกไปเพิ่นเห็นเพิ่นก็สิมาช่วยเราอยู่เนาะแก้วเนาะ
โอ้เพิ่นต้องเฮ้ยผู้จิตใจศรัทธาเพิ่นต้องมาซอยครับ
อืมๆอืม ร้อยสองร้อยเพิ่นก็สิอั่นเข้ามาอยู่ดอกเนาะครับครับครับ
อุ้ย ร้อยร้อยหลายคนมันก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับเออซ้ำซ้ำเฮาหยอดข้างนะครับ
ครับครับ ครับครับอืม โอเค
นี่คือบรรยากาศไอ้
ครับ บรรยากาศ ผู้เฒ่าผู้แก่บ้านเราเนาะ
การย้ายหอเขาหน่อยครับผม
สืบสานประเพณี
ครับครับ
ลางคนก็ว่าเฮ็ดไปเฮ็ดหยังก็บ่แม่นเดะเนาะอืม
ครับครับ
อืมก็บ่รู้คือกันแต่ว่าเราเป็นแนวนี้
ก็ แต่ว่าไอ้ตามประเพณีเพิ่นเว้ามานะครับเนาะ
อืม
ไปเบิ่งหอเขาหน่อยแล้วนะครับหอเขาหน่อย
อืม ครับอืมไป
ไอ้เขาเขาหยิบจังไดหยิบคัดหยิบก็ได้นะครับ
อ๋อ อืม อืม นี่ก็
นี่คือ หอเขาหน่อย ไปนะครับเนาะเออเนี่ย
หยิบขึ้นมาหยิบขึ้นมา
มาคัดก็ต้องคัดอย่างนี้นะครับ
เออ
ที่ไปคัดได้คัดบ่ได้เพิ่นว่าเพิ่นเปิดกินบ่ได้นะครับเนาะถ้าคัดได้ลองดึงอย่างนี้นะครับเนาะบ่
อ๋อบ่อ๋อบ่ อ๋อไปกินง่ายบ่ครับ
บ่มันเป็นประเพณีของเพิ่นแบบ
อ๋อเหรอครับครับ
ครับผม
ชมบรรยากาศ
นี่คือเอาไปมาไปบนเวียนด้วยกันนะครับเนาะ
พี่น้องนาท่มใต้ ครับครับ
อ่าบรรยากาศผู้เฒ่าผู้แก่พวกไอ้
บรรยากาศบ้านเฮา ครับ
เพิ่นมายายคือคืนพอสมควรเนาะครับเนาะ
อืม ครับแล้วเนาะ เดี๋ยวไปหาอาจารย์จะเข้า
พระอาจารย์เพิ่นกำลังคุยกับแขกอยู่ครับ
แกอยู่
ครับ
นี่เนาะ
นี่คือพระประธานพรครับ
ปางหยังฮู้บ่นี่ปางห้ามญาติจังได๋
ผมบ่จักกับปางหยังครับนี่
อืม คือจังคล้ายๆของอินเดียเนาะเบิ่งแล้ว
เพิ่นมาศาสนาพุทธก็มาจากอินเดียนะครับว่าครับ
โอ้
ทีนะจบคลิปทีละ
อ่ะ แก้วจักหน่อย
อ่า ส่วนคลิปนี้ผมเกี่ยวกับตาลขอจบคลิปเพียงที่แล้วนะครับเนาะสวัสดีครับ